สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีหลายคนถามเข้ามาค่ะว่าพูดยังไงให้ดูมีเสน่ห์และน่าฟัง ข้อแรกเลยนะคะคุณจะบอกก่อนเลยว่าเราควรจะมีอย่างน้อย2เสียงค่ะ เสียงแรกคือเสียงเวลาที่เราพูดปกติเงี้ยเวลาครูพูดกับปกติทั่วไป เสียงที่เป็นงาน เสียงที่จริงจัง เสียงที่เป็นทางการครูจะใช้โทนเสียงต่ำลงมานิดนึง หรือโทนเสียงกลาง หรือโทนเสียงต่ำแต่เวลาที่เราจะใช้เสียงที่เรียกร้องความสนใจให้ดูมีเสน่ห์มากขึ้นครูจะใช้โทนเสียงสองค่ะ ก็คือเสียงจะสูงขึ้นมานิดนึง ไม่ว่าเวลาที่เราจะเป็นยกตัวอย่าง เป็นพิธีกร พูดกับผู้ชายนะคะ หรือพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือในลักษณะของความที่ไม่เป็นทางการมากนักนะคะแล้วก็ต้องการความน่ารัก เราก็จะใช้โทนเสียงสองยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นงานรื่นเริงสวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่งานเลี้ยงสังสรรค์ปาร์ตี้ของสำนักงานสุขสันต์วันปีใหม่นะคะ หรือแม้แต่เวลาเราพูดกับผู้ชายใช่ปะล่ะก็คิดถึงนะตัวเอง ใช่ไหมใช่ไหมคะ อยากได้อันนั้นจังเลยซื้อให้หน่อยสิเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันล่ะอยากทานข้าวด้วย อะไรอย่างเงี้ย เสียงมันก็จะประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้อันดับแรกก็คือเรื่องของการใช้โทนเสียง และ ลำดับที่2ค่ะ การพูดให้มีเสน่ห์นั้นต้องเป็นการพูดในเชิงบวก หรือเป็นการพูดในเชิงลักษณะของการชื่นชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ อยากให้ใครทำอะไรให้เรา หรือแม้แต่เป็นการพูดในเชิงของการทำให้คนอื่นรู้สึกดี หรือการสร้างบรรยากาศที่ดีให้ใช้คำชม ซึ่งคำชมนั้นจะต้องเป็นคำชมที่ออกมาจากใจ โดยเราจะต้องฝึกนะคะ การมองให้เห็นข้อดีของสิ่งต่างๆนะมองให้เห็นข้อดีของสิ่งต่างๆ สิ่งที่อยู่รอบตัวคนที่อยู่ใกล้ชิดเรา แล้วนำสิ่งนั้นมาชื่นชม เพราะมันคือข้อเท็จจริง ซึ่งไม่ใช่ชมแบบปากหวาน แต่จิตใจไม่ซื่ออย่างเงี้ย ใครเขาฟังเขาก็รู้นะคะ ดังนั้นการชมต้องให้มันออกมาจากใจ เวลาพูดก็พูดให้เป็นเชิงบวกนะคะ ปรารถนาดี วันนี้แต่งตัวดูดีจังเลย ชอบทรงนี้ วันหลังทำผมทรงนี้มานะดูดีเอ้ยวันนี้แต่งตัวอย่างนี้แล้วดูน่ารัก วันหลังแต่งอย่างนี้มาอีกนะ อย่างเงี้ยค่ะ เราจะสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมคน หรือแม้แต่เวลาที่ท่านขึ้นไปพูดไปบรรยาย หรือแม้แต่การพูดในที่สาธารณะ ทุกประโยคที่ออกมาจากเราควรจะเป็นประโยคเชิงบวก และเวลาพูดก็ชื่นชมคนอื่น เอา2เคล็ดลับง่ายๆ2ข้อนี้ไปใช้ก่อนนะคะสำหรับในรายละเอียดอื่นๆนั้นนะคะ เดี๋ยวครูจะมาบอกในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ